วันหยุดสุดสัปดาห์มาฟังเรื่องสบายๆกันบ้างนะครับ หลายท่านคงรู้จักม้าเซ็กเธาว์ดีอยู่แล้ว ว่ากันว่าม้าเซ็กเธาว์เนี่ยเป็นยอดม้ายอดอาชาไนยในวรรณกรรมสามก๊กนะครับ มีพละกำลังมหาศาลสามารถที่จะวิ่งได้วันละ1,000 ลี้หรือประมาณ500 กิโลเมตร แต่ว่าก็มีขุนศึกอยู่คนหนึ่งที่มีความแข็งแกร่ง มีกำลังวังชาไม่ได้ด้อยไปกว่าม้าเซ็กเธาว์เลย หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอยังมีคนบ้าที่ไหนวิ่งไล่ม้าทัน ยิ่งโดยเฉพาะม้าเซ็กเธาว์ที่ว่ากันว่าวิ่งโคตรเร็วเนี่ย ขนาดม้าด้วยกันยังวิ่งไม่ทันเลยนะแล้วคนมันจะไปวิ่งได้ยังไง ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีครับมีคนคนเดียวแหละในสามก๊กนะในวรรณกรรมสามก๊กเนี่ย <laughs> คนคนนั้นชื่อว่าจิวฉองครับ ไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยสิ คือจิวฉองเนี่ยไม่ค่อยจะมีบทอะไรมากมายในสามก๊กหรอกครับโผล่มานิดๆหน่อยๆ ถ้าเทียบ 100% ก็อาจจะโผล่มาสัก 3-4% ประมาณเนี้ยน้อยมากที่จะเอ่ยถึงจิวฉอง เอาละเพื่อคลายความสงสัยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันว่าไอ้จิวฉองเนี่ยมันเป็นใครมาจากไหน จิวฉองเนี่ยเป็นขุนพลคนสนิทของกวนอูนะครับแต่เดิมจิวฉองเนี่ยเป็นโจรพกผ้าเหลือง อยู่กับพวกเตียวกกเตียวโปเตียวเหลียงอะไรพวกนั้นแหละสมัยโจรพกผ้าเหลืองเฟื่องฟูแหละหลังจากถูกปราบเนี่ยก็แตกกระสานสั้นเซนครับกลายเป็นโจรไปอยู่ตามภูเขาตามป่าตามดง จนในที่สุดมาพบกับกวนอูก็เลยมาขอสวามิภักดิ์เป็นลูกน้อง รายละเอียดของเรื่องราวเนี่ยจะอยู่ในตอนที่กวนอูแหกด่านนั่นแหละครับ คือมันจะเป็นตอนที่หลังจากแหกด่านเสร็จแล้วนะข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำฮวงโหได้แล้ว ในตอนนั้นนี่กวนอูก็พาพี่สะใภ้ทั้งสองตลอดจนซุนเขียนแล้วก็ชาวคณะเนี่ย เดินทางไปเรื่อยๆครับ จนถึงเวลาตกค่ำเนี่ยมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีที่พักครับมองเหลียวซ้ายแลขวา หาที่พักว่าจะเข้าไปอาศัยอยู่กับใครดี ในตอนนั้นเองก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งนะครับชื่อว่ากัวเสียงเป็นนายบ้านอยู่ที่หมู่บ้านนั่นแหละ ได้เข้ามาถามชาวคณะกับกวนอูว่า พวกท่านนี่เป็นใครมาจากไหนจะไปที่ใดหรือ กวนอูก็เลยบอกว่า อันตัวข้าพเจ้านั้นชื่อว่ากวนอู กำลังจะพาพี่สะใภ้ทั้งสองตลอดจนชาวคณะเนี่ยไปหาเล่าปี่ที่เมืองยีหลำ กัวเสียงเมื่อรู้ว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าตนเองนั้นเป็นกวนอูแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์ ก็เลยเลื่อมใสครับ อยากจะทำบุญด้วยสักหน่อยก็เลยเชิญกวนอูแล้วก็ชาวคณะเนี่ยไปพักที่บ้านของตน กวนอูก็ไม่ปฏิเสธนะครับเพราะว่ามันค่ำแล้วล่ะจะให้นอนกลางดินกินกลางทรายนี่ก็เกรงใจนะกลัวพี่สะใภ้จะลำบาก ก็เลยตอบตกลงนะครับไปที่บ้านของกัวเสียง กัวเสียงก็ต้อนรับนะครับนำสำรับข้าวปลาอาหารเนี่ยมาเลี้ยงต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี หลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยทุกคนก็ได้ไปพักผ่อนนะครับนอนหลับพักผ่อน ด้วยความเพลียเนี่ยพวกทหารเนี่ยก็พากันหลับเป็นตายเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ว่าตอนกลางคืนนั่นน่ะมันจะมีเหตุเกิดขึ้น เหตุที่ว่าก็คือลูกของกัวเสียงเนี่ยแหละครับ ไอ้ลูกเทวดาที่มีนิสัยค่อนข้างจะเกเรอยู่พอสมควรเนี่ย ได้ยกกระโยงพาเพื่อนฝูงมา 7-8 คนนะครับพอรู้ว่ามีคณะเดินทางเนี่ยมาพักที่บ้านของตน ก็กะว่าจะเข้าไปลักม้านะครับก็คือเข้าไปขโมยม้านั่นแหละเพราะว่าตอนที่เห็นกวนอูมาที่บ้านเนี่ยได้เห็นว่าไอ้ม้าเซ็กเธาว์ตอนนี้เนี่ยมันงามมาก ชอบอยากได้ก็เลยว่าจะลงมือขโมยมันในคืนนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายครับมันไม่ได้เป็นตามแผนเลยเนื่องจากไอ้ม้าเซ็กเธาว์ตัวนี้เนี่ยมันก็รู้เรื่องอยู่พอสมควร ใครที่ไปจับต้องมันเนี่ยถ้าไม่ใช่เจ้านายเนี่ยมันเตะหมดนะครับ ไอ้ลูกของกัวเสียงเนี่ยก็ไม่เว้นครับโดนมันถีบหงายกระเด็นกองอ้อเนาะอยู่ที่พื้น แล้วก็นอกจากนี้มันก็ยังส่งเสียงดังส่งเสียงร้องนะครับทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยพากันแตกตื่น กวนอูก็เลยได้ใช้ทหารนี่ลงไปดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อไปถึงนี่ก็เห็นคนกองอยู่ที่บริเวณคอกม้านี่แหละสืบสาวราวเรื่องแล้วก็พบว่าเป็นลูกชายของกัวเสียง สอบสวนไปมาก็รู้ว่าที่มาเนี่ยจะมาขโมยม้าเพราะว่าอยากได้ กวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็เลยได้ด่าไอ้ลูกของกัวเสียงนี่ไปว่าโอ้ไอ้เด็กเวร จะมาขโมยม้ากันได้ยังไงมึงรู้หรือเปล่าว่าม้านี่ม้าอะไรมันคือม้าเซ็กเธาไม่ใช่ม้าธรรมดาที่พวกมึงจะไปขี่แว้นกันไปทั่วทีปทั่วแดน กัวเสียงเมื่อรู้ว่าลูกชายของตนได้ทำงามหน้าเขาซะแล้ว จะมาขโมยม้าแขกที่มาพักอยู่ที่บ้าน ก็เลยเข้าไปด่าลูกของตนว่าโอ้ไอ้ลูกเวร คิดยังไงจะมาขโมยม้าแขกของบ้านตัวเองเช่นนี้ พลางก็ได้ด่าสาปแช่งพร้อมทั้งตบตีไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ได้ขอร้องกวนอูเนี่ยให้ละเว้นโทษของไอ้ลูกชายตัวดีนี่ซะ กวนอูด้วยความเกรงใจนะครับที่กัวเสียงเนี่ยให้มาพักอาศัยก็เลยได้บอกกัวเสียงไปว่าอ้าวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันโทษครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะยกโทษให้ไม่เอาความหรอก กัวเสียงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจครับจากนั้นเนี่ยก็ได้เตะตูดลูกชายของตัวเองเนี่ยแล้วก็ไล่ออกจากบ้านไป เช้าวันรุ่งขึ้นกวนอูซุนเขียนปีสะใภ้แล้วก็ชาวคณะเนี่ยก็ได้พากันออกเดินทางต่อนะครับจะไปหาเล่าปี่ตามเดิมนั่นแหละ ระหว่างเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยพอใกล้จะถึงเนินเขาแห่งหนึ่งเนี่ย ก็ได้พบเข้ากับแก๊งอันธพาลกลุ่มหนึ่งนะครับมองด้วยสายตาด้วยคาดคะเนเนี่ยเป็นแก๊งใหญ่เลย มีด้วยกันประมาณ100คนอันหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีลูกชายของโกเสียงไอ้ลูกเทวดาคนนั่นแหละ เมื่อกวนอูเห็นดังนั้นเนี่ยก็พอจะเดาได้ว่าสงสัยไอ้ลูกเทวดาเนี่ยมันจะเจ็บแค้นเคืองโกรธ <laughs> ก็เลยไปตามพวกนี้จะมารุม หัวหน้าแก๊งเมื่อเห็นกวนอูขี่ม้ามาอยู่บริเวณต่อหน้าเนี่ยก็เลยได้ถามไปว่าเฮ้ย เอ็งเป็นใครวะจะไปที่ไหนรู้หรือเปล่าว่านี่มันถิ่นใคร จะผ่านทางเนี่ยมันต้องเสียค่าคุ้มครองนะเว้ย กวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็เลยได้ว่าเอาอีกแล้วหรือไงวะ กะว่าฝ่าด่านพวกขุนศึกขุนพลมาตั้ง5ด่านแล้วเนี่ยจะไม่เจออะไรก็ยังมาเจอไอ้พวกเด็กแว้นที่มาตั้ง แก๊งหาดักรีดไถชาวบ้านอยู่บริเวณนี้อีก ก็เลยได้ถามหัวหน้าแก๊งไปว่าเฮ้ย พวกเอ็งเป็นใครกันวะทำไมมาตั้งด่านรีดไถเงินอยู่แถวนี้ หัวหน้าแก๊งก็เลยได้บอกว่า ข้านั่นชื่อว่าหุยง่วนเสียวแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นทหารเตียวก๊ก กวนอูที่ได้ยินดังนั้นก็หัวเราะนะครับพลางบอกไปว่าเฮ้ย พวกมึงนี่มันเป็นทหารของพวกไอ้กบฏโจรพวกผ้าเหลืองนี่หว่า เป็นไงเฮ้ย หัวหน้าแก๊งตายไป 2-3 คนแล้วตอนนี้หนีมาเป็นโจรกันอยู่แถวภูเขานี่หรือไง แล้วรู้จักหรือเปล่ากวนอูเตียวหุยเล่าปี่นะเคยได้ยินชื่อหรือเปล่าถ้าเป็นโจรพวกผ้าเหลืองเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินอยู่นะ หัวหน้าโจรที่ชื่อว่าหุยง่วนเสียวเนี่ยได้ยินดังนั้นก็เลยได้ตอบกับกวนอูไปว่า ก็เคยได้ยินอยู่นะโดยเฉพาะคนที่ชื่อกวนอูนะเขาว่าเป็นคนที่มีหน้าแดง หนวดยาวแล้วก็ฝีมือกล้าหาญ ระหว่างที่หุยง่วนเสียวเนี่ยกำลังบรรยายสรรพคุณของกวนอูเนี่ยกวนอูก็ได้ขี่ม้าเข้ามาใกล้ๆนะครับ ทำให้หุยง่วนเสียวเนี่ยได้เห็นหน้าของกวนอูชัดๆเมื่อเห็นว่าไอ้ที่ตนพูดไปเนี่ยมันคือคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็ตกใจนะครับกระโดดลงจากม้าเนี่ยวิ่งเข้ามาจากนั้นก็วางตัวคุกเข่านะครับ พร้อมกับได้บอกกวนอูไปว่าโอ้ท่านกวนอูข้าผิดไปแล้ว นี่ข้าถ้าข้ารู้ว่าถ้าเป็นท่านเนี่ยข้าจะไม่ทำเช่นนี้หรอก ที่ทำนี่ก็เพราะว่าไอ้ลูกเทวดาไอ้ลูกของกัวเสียงเนี่ยมันยุพวกข้า ว่าแล้วเนี่ยก็ได้ลากตัวลูกเทวดาลูกของกัวเสียงนี่มา กวนอูที่ได้เห็นเช่นนั้นเนี่ยก็เห็นว่า หุยง่วนเสียวเนี่ยพูดความจริงนะครับจึงได้ชี้มือด่าไปที่ไอ้ลูกเทวดาว่า มึงนี่มันครั้งที่สองแล้วนะเนี่ย ครั้งแรกกูก็ไว้ชีวิตมึง ครั้งนี้มึงก็แว้งกัดกลับมาทำร้ายกูอีกจะให้ทำเช่นไร ฆ่าซะเลยดีไหม หุยง่วนเสียวก็เลยได้ว่า อย่าไปทำมันเลยท่าน มันก็เป็นแค่เด็กกระโปงไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาหรอกเกเรธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ ข้าขอชีวิตให้มันก็แล้วกัน กวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเห็นว่าเป็นแค่เด็กก็เลยได้ปล่อยไป ระหว่างที่กวนอูคุยอยู่กับหุยง่วนเสียวอยู่นั่น ก็มีชายคนหนึ่งนะครับพร้อมด้วยลูกน้องเนี่ยประมาณ100 คนเนี่ยขี่ม้าพุ่งเข้ามา หุยง่วนเสียวก็เลยได้บอกว่าอ๋อท่านไม่ต้องตกใจหรอกคนที่มานั้นชื่อว่าจิวฉองเป็นเพื่อนของข้าพเจ้าเอง ซึ่งจิวฉองคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ถือว่าเป็น FC ของท่านเลยนะ ชื่นชอบในตัวท่านมากมักจะบรรยายคุณลักษณะท่าทางความองอาจตลอดจนความกล้าหาญของท่านเนี่ยให้กับพวกข้าและลูกน้องฟังเป็นประจำ ถือว่าเป็นแฟนด้อมตัวจริงเลยทีเดียว เมื่อจิวฉองมาถึงเนี่ยก็ได้ลงจากม้านะครับแล้วก็เดินมาคารวะกวนอู กวนอูก็เลยถามว่าท่านนั้นหรือที่ชื่อว่าจิวฉอง จิวฉองก็เลยได้ตอบว่าใช่ขอรับ กวนอูก็เลยได้ถามว่าท่านรู้จักเราหรือไม่ จิวฉองก็เลยได้บอกว่าข้านี่รู้จักท่านเป็นอย่างดีเลย สมัยที่ข้ายังอยู่กับโจรโพกผ้าเหลืองนั้นก็ได้ยินกิตติศัพท์ของพวกท่านไม่ว่าจะเป็นเล่าปี่เตียวหุยแล้วก็กวนอูข้าก็ชื่นชอบมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว อยากจะเดินทางมาหาท่านขอฝากตัวเป็นคนรับใช้ แต่ว่าก็ติดที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นโจรโพกผ้าเหลืองและท่านเนี่ยก็เป็นฝ่ายศัตรูจะไปหานี่ก็ลำบาก แต่ตอนนี้เนี่ยหัวหน้าแก๊งไอ้เตียวก๊กเตียวโป่เนี่ยมันตายแล้วเนี่ย ก็เลยมาทำมาหากินอยู่ที่บริเวณเขาโงจิวสันนี่แหละ บัดนี้นี่ได้มาพบกับท่านตัวเป็นๆเนี่ยถือว่าเป็นบุญแก่ข้ายิ่งนัก อยากจะขอฝากตัวเป็นลูกน้องเนี่ยเดินทางไปกับท่านจะได้หรือไม่ กวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นนี่ก็ ยังคิดพิจารณาอยู่นะไม่กล้าตัดสินใจ ก็เลยได้ขี่ม้าไปถามพี่สะใภ้ว่าจะเอายังไงดีจะให้ไอ้คนพวกนี้ไปด้วยหรือเปล่า พี่สะใภ้ก็เลยได้บอกว่า พวกนี้มันเป็นโจรนะ ถ้ามันเดินทางไปกับเราเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะครหาว่าได้ว่าเราเนี่ยคบค้ากับพวกโจรถ้าจะเอาไปด้วยเนี่ยก็เอาไปเพียง 2-3 คนก็พอไม่ต้องไปเยอะหรอก กวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยเดินกลับมานะครับ มาพูดกับจิวฉองว่า พี่สะใภ้2คนไม่อนุญาตว่ะ ใจจริงข้าก็อยากจะได้เจ้าไปอยู่หรอก แต่ว่าเห็นว่าพวกเจ้าเป็นโจรเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะครหาได้ จิวฉองที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้ากับหุยง่วนเสียวจะขอไปกับท่านเพียง2คนเท่านั้น ส่วนพวกลูกน้องที่เหลือก็ให้มันอยู่ที่นี่แหละ ด้วยความที่ถูกชะตากันนะครับกวนอูก็เลยได้บอกว่าอ้าวถ้าอยากไปก็ไปแต่ว่าไปได้คนเดียวนะ หุยง่วนเสียวนั่นเนี่ยให้อยู่ที่นี่ก่อนให้ดูแลลูกน้องหากไป2คนเนี่ยมันจะไม่มีใครควบคุมดูแลเดี๋ยวก็ไปก่อกรรมทำเข็ญปนคราเขาอีก ไว้ตามหาเล่าปี่ได้เมื่อไรได้ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็ค่อยให้หุยง่วนเสียวเนี่ยนำกำลังติดตามไป และแล้วจิวฉองเนี่ยก็ได้มาเป็นลูกน้องของกวนอูในที่สุด ตรงนี้ต้องขออธิบายสรรพคุณรูปร่างท่าทางของจิวฉองก่อนนะครับ จิวฉองนั้นเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่นะครับมีเคราดกดำท่าทางสง่าผ่าเผย ดูแล้วเนี่ยก็สมกับเป็นชายชาตินักรบชายชาติทหาร เป็นคนที่มีกำลังวังชาค่อนข้างมาก สามารถที่จะยกของหนักถึง 1,000 ชั่งได้แบบสบายๆจากสรรพคุณตรงนี้เนี่ยจิวฉองก็เลยรับหน้าที่นะครับเป็นคนถือเง้าให้กับกวนอู ดังนั้นเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะเห็นจิวฉองเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับกวนอูตลอด เพราะว่าหากมีเหตุการณ์หรือมีข้าศึกศัตรูอยู่ตรงหน้าเนี่ยจะได้สามารถยื่นอาวุธยื่นง้าวเนี่ยให้กับกวนอูใช้ได้แต่โดยสะดวก จิวฉองผู้นี้นี่เคยสู้กับจูล่งด้วยนะครับในวรรณกรรมเนี่ยระบุว่าในตอนที่กวนอูเนี่ยได้พบกับเล่าปี่แล้วเนี่ยก็จะให้จิวฉองเนี่ยกลับไปเรียกให้หุยง่วนเสียวเนี่ยนำกำลังเข้ามาเสริมเข้ามาสมทบที่ว่าอยากจะมาอยู่ด้วยเนี่ยก็ให้มาได้เลย จิวฉองก็เลยได้เดินทางไปที่เขาโงจิวสัน เมื่อไปถึงเนี่ยปรากฏว่าหุยง่วนเสียวนั้นได้ตายแล้วนะครับโดนจูล่งสังหาร จูล่งเนี่ยก็เลยได้เป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้าโจรป่าแทนหุยง่วนเสียว ด้วยความโกรธแค้นที่เห็นเพื่อนตายเนี่ยจิวฉองก็เลยได้เข้าไปบวกกับจูล่งนะครับแต่ว่า ก็ไม่สามารถที่จะสู้กับจูล่งได้เลยครับโอ้โดนจูล่งเล่นเอาเกือบตายเลยนะโอ้แผลเวอะหวะเลือดตกยางออก ดีที่วันนี้รอดกลับมาได้ เมื่อมาถึงก็ได้เข้าไปรายงานให้กวนอูนะครับว่าโอ้เต่านาย ที่ท่านเนี่ยข้าไปตามหุยง่วนเสียวที่เขาโงจิวสันนั่นน่ะเห็นทีจะไปตามไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าไอ้หุยง่วนเสียวเนี่ยมันตายซะแล้ว นอกจากนี้ยังมีคนผู้หนึ่งนะ มีฝีมือล้ำเลิศเนี่ยปกครองภูเขาแห่งนั้นแทนหุยง่วนเสียวแล้วลูกน้องเนี่ยก็กลายเป็นลูกน้องของมันแล้วล่ะ ไม่สามารถที่จะตามมาสมทบกับพวกเราได้แล้ว กวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นนี่ก็โมโหนะครับพางก็คิดในใจว่าเฮ้ยมันเป็นใครวะ มันเก่งกล้าสามารถมาจากไหนนี่ถึงขั้นขนาดที่ทำให้จิวฉองลูกน้องคนสนิทของข้าเนี่ยแทบปางตายได้ขนาดนี้ ก็เลยได้ชวนกันไปที่เขาโงจิวสันนะครับ เมื่อไปถึงนี่ก็เห็นชายบุรุษผู้หนึ่งนะครับขี่ม้าสีขาวใส่เกราะสีเงินยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ที่บริเวณเนินเขา ที่แรกก็ไม่เห็นหรอกครับเห็นแต่ว่าเป็นทหารม้าเนาะ พอเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจึงรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยมันคือจูล่ง กวนอูที่รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยคือจูล่งเนี่ยก็ได้ถอนหายใจพร้อมกับบอกจิวฉองไว้ว่าไอ้จิวฉอง ที่มึงรอดมาได้เนี่ยก็บุญแล้วล่ะไอ้คนที่อยู่ตรงนั้นนี่มันคือจูล่ง เป็นคนที่มีเพลงทวนฝีมือล้ำเลิศหาใครเทียบได้ยาก ตรงนี้ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า เดิมทีแล้วเนี่ยจูล่งเป็นลูกน้องของกองซุนจ้านนะครับหลังจากกองซุนจ้านตายแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเนาะ ก็เลยได้ออกตะเวนไปทั่วประมาณว่าตามหานายดีละเห็นนายคนไหนดีก็อยากจะเป็นสมัครพรรคพวกด้วย ระหว่างทางเนี่ยก็ได้มาพักที่เขาโงจิวสันเนี่ยแหละครับ ซึ่งจากตรงนี้นี่เองทำให้เล่าปี่ได้เข้าไปพบกับจูล่งนะครับทั้งสองฝ่ายต่างก็จำกันได้นะเพราะว่าเคยเห็นหน้าท่าตากันอยู่สมัยก่อนนั่นแหละ เล่าปี่ก็จึงได้ชวนจูล่งเนี่ยเข้ามาเป็นพวกนะครับเข้ามาทำงานด้วย จูล่งก็ตอบรับนะครับเพราะว่าตอนนี้ตนเองก็ว่างงานอยู่พอดี มีคนชวนไปทำงานด้วยเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันและคนที่ชวนเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเล่าปี่ที่ว่ากันว่าเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนมีคุณธรรมสูงเนี่ย จูล่งก็ถูกใจสิครับ ชวนกันขนาดนี้จะปฏิเสธได้อย่างไร เอาละเดี๋ยววกกลับมาที่จิวฉองอีกครั้ง บทบาทของจิวฉองจะมาโผล่อีกทีก็ตอนศึกที่เมืองอ้วนเซีย ตอนนั้นจิวฉองช่วยกวนอูนี่ทดน้ำนะครับทำให้น้ำนี่ ทะลักเข้าไปท่วมกองทัพของอีกิมที่ยกมาจำนวนมากเนี่ยจนแตกกระจายไป อีกครั้งก็ตอนที่เมืองเกงจิ๋วนี่โดนง่อกกยึดนะครับทำให้กวนอูเนี่ยถูกซุนกวนเนี่ยสั่งตัดหัว จิวฉองที่ถูกมอบหมายให้รักษาด่านอยู่ที่เมืองเป็กเซียเนี่ยเมื่อรู้ข่าวว่าเจ้านายของตนนี่ถูกซุนกวนเนี่ยประหารชีวิต ก็เกิดความโศกเศร้าอาลัยนะครับคิดถึงกวนอูเป็นอย่างมาก ก็เลยได้ชักกระบี่ออกมาเชือดคอตัวเองตาย และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวของจิวฉองที่ปรากฏในวรรณกรรมนะครับ ที่จริงอาจจะมีรายละเอียดปะปรายมากกว่านี้แต่ว่ามันเล็กน้อยมากเนาะก็เลยหยิบยกเฉพาะตอนสำคัญมาเล่าก็แล้วกัน ทีนี้ก็มาถึงไฮไลท์ของเนื้อเรื่องก็แล้วกันอย่างที่ผมได้เกริ่นไปในตอนต้นเรื่องนะครับเกี่ยวกับม้าเซ็กเธาว์นะว่ามีฝีเท้าที่ดีเยี่ยม วิ่งได้เร็วและวิ่งได้ไกลนั่น ซึ่งจิวฉองผู้นี้แหละที่สามารถที่จะวิ่งตามม้าเซ็กเธาว์ได้ทัน เรื่องตรงนี้เนี่ยไม่ได้ระบุไว้ในวรรณกรรมอย่างชัดเจนนะครับแต่เมื่ออ่านแล้วก็พอจะอนุมานได้ว่าไอ้จิวฉองผู้นี้แหละเป็นคนที่อยู่ข้างกายกวนอูตลอด เวลาที่กวนอูขี่ม้าเซ็กเธาไปไหนมาไหนน่ะ จิวฉองผู้นี้ก็จะแบกง้าวมังกรเขียวของกวนอูเนี่ยวิ่งตาม ลองจินตนาการดูก็แล้วกัน คนหนึ่งขี่ม้าคนหนึ่งแบกง้าววิ่งตามเนี่ย แล้ววิ่งตามม้าเซ็กเธาด้วยนะ มันทำได้ยังไง ถ้าไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่มีพละกำลังมหาศาลอย่างจิวฉองเนี่ยคงไม่มีใครทำได้อีกแล้วล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องตลกร้ายนะครับเรื่องเฮฮาขำขันเกี่ยวกับจิวฉองแล้วก็ม้าเซ็กเธานี่อยู่เรื่องนึงตรงนี้เนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับมาฟังเอาขำๆก็แล้วกัน เรื่องมันมีอยู่ว่าหลังจากที่จิวฉองเนี่ยได้มาอยู่กับกวนอูเนี่ยก็ได้ทำงานดีนะครับแบกง้าวเนี่ยมังกรเขียวของกวนอูเนี่ยติดตามไปทุกที่ ม้าเซ็กเธาพากวนอูไปไหน จิวฉองก็แบกง้าวมังกรเขียวนะวิ่งตามกวนอูไปแบบตาลีตาเหลือกนะครับโอ้คนหนึ่งขี่ม้าเนาะสบายสิอีกคนหนึ่งเนี่ยแบกง้าวโอ้หนัก82ชั่งเลยนะ ซึ่งกวนอูเนี่ยเมื่อสังเกตเห็นลูกน้องเหนื่อยเนี่ยโอ้ตาเหลือกเลยนะวิ่งตามม้าเนี่ยก็เกิดความสงสารนะครับ คิดจะรักษาน้ำใจลูกน้องแล้วก็ให้ของขวัญลูกน้อง จึงตัดสินใจมอบม้าพันธุ์ดีตัวหนึ่งให้กับจิวฉองนะครับให้จิวฉองขี่แบกง้าวเนี่ยแหละจะได้ไม่ต้องเดินให้เหนื่อย จิวฉองเมื่อได้รับม้ามาเนี่ยก็ดีใจนะครับโอ้ขี่ม้าเล่นเนี่ยอย่างสนุกสนานเลย ลองแบกง้าวไปด้วยขี่ม้าพริ้วเลยครับม้าที่ให้เนี่ยก็เป็นม้าพันธุ์ดีนะไม่ใช่ม้ากระจอกงอกง่อยอะไรที่ไหน จิวฉองที่ได้ม้ามาเนี่ยก็รำพึงรำพันกับตัวเองนะครับว่าโอ้ในที่สุดข้าก็ได้ม้าเป็นของตัวเองสักที คราวนี้แหละจะไม่ต้องวิ่งให้ตีนแตกอีกแล้วจะขี่ม้าให้หนำใจเลยลูกพี่ไปไหนข้าก็จะขี่ม้าตามไปที่นั่น แบบนี้สิถึงเรียกว่าพาหนะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้ว สิ่งที่จิวฉองได้คิดไว้เนี่ยมันกลับไม่ใกล้เคียงกับความจริงเลยครับ เพราะว่าในวันแรกที่จิวฉองได้ขี่ม้าตามกวนอูนั้น ปรากฏว่าวันแรกนั้นกวนอูทิ้งห่างจิวฉองไปถึง100 ลี้ วันที่2ก็เท่าตัวเลยครับเป็น200 ลี้ และก็พอมาถึงวันที่3เนี่ยก็ห่างออกไปถึง300 ลี้ ยิ่งนานเท่าไหร่ กวนอูก็ขี่ม้าเซ็กเธาห่างออกจากจิวฉองไปเท่านั้น ซึ่งจากตรงนี้นี่ทำให้จิวฉองต้องพิจารณาใหม่นะครับ เพราะว่าการที่ถูกกวนอูทิ้งห่างเช่นนี้เนี่ย หากวันใดวันหนึ่งกวนอูต้องไปเจอกับพวกศัตรูแล้ว จะเอาง้าวที่ไหนสู้ เพราะง้าวซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของกวนอูนะก็อยู่กับตน ผู้ซึ่งมีหน้าที่ถืออาวุธประจำกายให้ ด้วยความที่เป็นคนมีความรับผิดชอบสูงนะครับนอกจากนี้นี่ยังเป็นคนที่ห่วงลูกพี่เนาะห่วงกวนอูว่าจะได้รับอันตรายไม่มีอาวุธสู้ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ลงจากหลังม้าจะวิ่งตามกวนอูไป แต่ว่าในตอนนั้นเองนี่ม้าก็เกิดร้องเสียงดังขึ้นนะครับ ก็เลยหันขวับไปดู แล้วก็คิดได้ว่า เฮ้ย ม้าตัวนี้เนี่ยลูกพี่เป็นคนมอบให้นะหากจะทิ้งไว้เช่นนี้เนี่ยอาจจะทำให้เสียน้ำใจของลูกพี่ได้ งั้นก็เอาไปด้วยก็แล้วกัน ว่าแล้วก็ใช้เชือกนี่ครับมัดขาม้าไว้ทั้งสี่ข้าง จากนั้นก็ยกแบกขึ้นไว้บนบ่า ใช้มือข้างหนึ่งพยุงไว้ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งนั้นถือง้าวมังกรเขียวอยู่ จากนั้นเนี่ยก็ได้แบกม้าวิ่งตามกวนอูไปเรื่อยๆนะครับ และก็เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับด้วยพละกำลังที่มีมหาศาลของจิวฉอง บวกกับฝีเท้าที่ไม่ด้อยไปกว่าม้าเซ็กเธาเลยทำให้จิวฉองนี่สามารถที่จะแบกม้าแล้วก็ถือง้าวของกวนอูนี่ติดตามมาหากวนอูได้ทัน กวนอูที่เห็นดังนั้นก็ถึงกับตาเหลือกนะครับ พร้อมก็ได้บอกจิวฉองไปว่า เฮ้ยไอ้จิวฉอง ม้ามันมีไว้ให้ขี่นะเว้ยไม่ให้มีไว้แบก จิวฉองก็เลยได้ตอบกวนอูไปว่า โหเจ้านาย ม้ามันวิ่งได้ไม่เร็วเท่าข้าหรอกข้าน่ะมันเร็วกว่า ก็เลยเปลี่ยนจากขี่ม้าเนี่ยลงมาวิ่งแทน แต่ว่าจะทิ้งม้าไว้ก็เสียดายมันเป็นม้าที่ลูกพี่มอบให้ข้าเนี่ยถ้าทิ้งไปเนี่ยก็กลัวจะเสียใจนะข้าก็เลยแบกมันมาด้วยนี่แหละ กวนอูที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็ถึงกับไปไม่เป็นนะครับหมดคำที่จะพูดเลย <laughs> ก็เลยได้บอกกับจิวฉองไปว่าเอาที่เองสบายใจก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้โห หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยจิวฉองก็ไม่ขี่ม้าอีกเลยนะครับก็จะใช้เท้าเปล่านี่แหละเดินถือง้าวมังกรเขียววิ่งตามกวนอูมาเรื่อยๆแบบนี้แหละ <laughs> ตรงนี้ก็ต้องขอบอกว่ามันเป็นเรื่องตลกเรื่องขำขันที่พูดหยอกกันนั่นแหละครับสำหรับในประวัติศาสตร์นั่นเนี่ย จิวฉองไม่มีตัวตนอยู่จริงนะครับเป็นเพียงตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้าไปในวรรณกรรมสามก๊กทำให้กวนอูนี่ดูน่าเกรงขามขึ้นลองคิดดูสิมันต้องเท่แค่ไหนเวลาไปไหนมาไหนมีคนถือง้าวให้โอ้มันดูถึงอำนาจบารมีนะครับซึ่งจากตรงนี้นี่เองนะเวลาเราเห็นภาพเขียนเนี่ยก็จะมีรูปของจิวฉองนี่ปรากฏอยู่ใกล้ๆกับกวนอูอยู่ตลอดนะครับยกตัวอย่างดังเช่นรูปที่นำมาให้ดูนี่แหละครับ ที่เห็นในภาพนี่จะเป็นภาพเขียนโบราณนะครับเห็นไหมคน3คนอยู่ทางซ้ายมือเนี่ย เขียวๆนั่นกวนอูนะครับ ส่วนคนที่ตัวเล็กๆอยู่ซ้ายเห็นไหมถือเงาอยู่นั่นแหละครับจิวฉอง ส่วนคนที่อยู่ขวามือเนี่ยเสื้อแดงๆเนี่ยถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นกวนเป๋ง เดี๋ยวมาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมซ้ายมือที่ใช้มือกำเงายืนอยู่นั่นน่ะที่หน้าดำๆหนวดเคราดำๆน่ะนั่นแหละครับจิวฉอง หลายคนอาจจะจำสับสนกับเตียวหุยนะครับคือจริงๆมันหน้าคล้ายๆกันนะเห็นไหมหน้ามันก็ดำเหมือนกันหนวดเคราก็ดกดำเหมือนกัน คือรูปพวกนี้เนี่ยบางครั้งผมก็จำผิดนะครับแรกๆเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเป็นเตียวหุยนั่นแหละแต่ก็ได้ผู้รู้ได้แนะนำมาว่านั่นไม่ใช่เตียวหุยมันคือจิวฉองคนถือเง้าให้กับกวนอูนี่แหละ ซึ่งภาพวาดของกวนอูเนี่ยโดยส่วนใหญ่ลักษณะจะเป็นเช่นนี้นะครับอาจจะมี3คนเนี่ยยืนอยู่เรียงกันอย่างนี้แหละ ก็คือมีจิวฉองถือเง้ากวนอูนั่งตรงกลางแล้วก็ขวามือเนี่ยจะเป็นกวนเป๋งกวนเป๋งนี่ถือตราหยกนะครับตราหยกประจำเมือง เดี๋ยวขอเสริมนิดนึง กวนเป๋งนั้นในวรรณกรรมเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของกวนอูนะครับแต่เป็นลูกของกวนเต๋ง ชื่อแท้นามสกุลคล้ายๆกับกวนอู ซึ่งไอ้กวนเต๋งเนี่ยมันมีลูกชายอยู่2คน คนโตนั่นชื่อว่ากวนเหลง คนเล็กชื่อว่ากวนเป๋ง เมื่อถูกชะตาต้องใจกับกวนอูเนี่ยก็เลยขอยกลูกชายคนเล็กซึ่งก็คือกวนเป๋งนี่แหละให้เป็นลูกของกวนอูกวนอูก็ยินดีนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ยังหาเมียไม่ได้ลูกก็ยังไม่มีเห็นว่าไอเด็กเนี่ยมีแวว ท่าทางดูน่ารักดูพอจะฝึกได้ก็เลยรับไปเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยกวนเป๋งก็เลยได้อยู่กับกวนอูมาเรื่อยๆนะครับ นี่แหละ รับใช้กวนอูจนได้ขึ้นเป็นแม่ทัพเป็นนายกองนี่แหละหลังจากที่กวนอูตาย จนกลายเป็นภาพจำนะครับนั่นส่งผลให้พอเวลามีการวาดภาพเกี่ยวกับกวนอูเนี่ย ก็จะมีจิวฉองกับกวนเป๋งเนี่ยเข้ามาด้วยกลายเป็น3คนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะสอดคล้องกับศาลเจ้าของเทพกวนอูหรือเจ้าพ่อกวนอูเนี่ย ก็มักที่จะสร้างรูปปั้นของ3คนนี้อยู่ด้วยกันนะครับเหมือนกับภาพวาดเลยโดยมีกวนอูเนี่ยนั่งตรงกลางนะครับด้านซ้ายจะเป็นจิวฉองด้านขวาจะเป็นกวนเป๋งตรงนี้ลองสังเกตในหลายๆศาลเจ้านะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยไม่ว่าทั้งของไทยและก็ของจีนนะครับ เอาละครับเรื่องราวของจิวฉองก็คงมีเพียงเท่านี้ ก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็นเนื้อหาสาระในวรรณกรรมและก็ส่วนที่เป็นเรื่องตลกโปกฮาที่ เล่าให้ฟังเป็นขำขันนะครับตลอดจนเกี่ยวกับภาพวาดแล้วก็ ศาลเจ้าสามก๊กที่มีอยู่ในปัจจุบันของเรานี่แหละ เหมือนเดิมครับท่านใดที่เห็นว่ามันสนุกสนานพอจะมีสาระหรือฟังแล้วนอนหลับสบายเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ <laughs> จริงๆนะบางคนบอกว่าโอ้ผมฟังคลิปของแอดแล้วเนี่ยผมนอนหลับสบายมากเลย อันนี้ก็ดีครับถ้ามันทำให้ท่านนอนหลับเต็มอิ่มตื่นมาแล้วสดชื่นร่าเริงนี่ก็ถือว่าคลิปของผมนี่เป็นประโยชน์นะครับ ตรงนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีนะครับที่มันเป็นประโยชน์ให้กับท่าน แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะคอมเมนต์อยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถพิมพ์มาได้เลยครับคุยกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับสามก๊กหรือเรื่องที่ไม่เกี่ยวก็ถ้ามันอาจจะเชื่อมโยงกันได้ก็สามารถคุยกันได้ครับเดี๋ยวไปว่ากันในนั้นแหละ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วล่ะยาวนะเนี่ยตั้ง25นาทีแล้ว พูดมากกว่านี้ไปเดี๋ยวคนฟังเขาจะเบื่อเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ